สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านครับ อาอยู่กับบ้านวันนี้ลุงจะมาชวน ลุกขึ้นมาสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกายนะครับ เรื่องภูมิคุ้มกันนี้คนเรามีไม่เท่ากันนะครับบางท่านอาจจะมีภูมิคุ้มกันดีแต่บางท่านภูมิคุ้มกันอาจจะบกพร่องไป บางท่านที่โชคดีมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็จะ สามารถกำจัดเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับคุณหมอได้แนะนำการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพวกเราไว้เยอะนะครับน่าสนใจหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่มีคุณค่านะครับการพักผ่อนนอนหลับที่เพียงพอ การลดความเครียดการทำอารมณ์ให้แจ่มใสก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราได้ดีขึ้นนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ลุงจะมา ชวนพวกเราลุกออกมาขยับร่างกายรับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่ดีให้กับร่างกายนะครับ ลุกมาขยับร่างกายรับแสงแดดในช่วงเช้าๆนะครับมุมใดมุมหนึ่งภายในบริเวณบ้านของพวกเราเชื่อว่าคงจะมีส่วนที่ได้รับแสงแดดไม่ว่าจะเป็นระเบียงบ้าน หน้าบ้านนะครับในบริเวณบ้านแสงแดดจะ ทำให้เราได้รับวิตามินดีนะครับวิตามินดีนี่จะมีประโยชน์มาก โดยวิตามินดีเนี่ยจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเมื่อเม็ดเลือดขาวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นแหละภูมิคุ้มกัน ร่างกายของเราก็จะเกิดขึ้นทันทีนะครับก็จะลดการเจ็บป่วยเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายก็จะสามารถกำจัดออกได้ง่ายนะครับ ส่วน เม็ดเลือดแดงนั้นเมื่อวิตามินดีที่ได้รับจากแสงแดดอ่อนๆไปกระตุ้นการทำงาน ให้เม็ดเลือดแดงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็จะสามารถดึงออกซิเจน จากปอดแล้วส่งไป ยังเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับอวัยวะของเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ละเช้านี่ลุงก็จะ ลุกมาออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นการ กายบริหารไม่ว่าจะเป็นการ เดินหรือการจ็อกกิ้งแล้วก็รับแสงแดดอุ่นๆยามเช้านะครับบางวันก็ถึงกับถอดเสื้อรับแสงแดดเต็มๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจึงตั้งใจมาเชิญชวนกัลยาณมิตรลุกมาขยับร่างกาย รับแสงแดดอุ่นๆยามเช้านะครับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราโดยไม่พึ่งพายารักษาแต่อย่างใดนะครับ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ติดตามชมคลิปนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราจะสู้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ